สวัสดีค่ะเพื่อนๆเห็นไหมวันนี้ เที่ยวทั้งวันเหนื่อยวันนี้ดูบ้านทั้งวันก็ดูไปดู ก็เลย พาลูกชายมาทานอาหารพาครอบครัวมาทานอาหารร้านสุนทรีสมชื่อเนาะสุนทรีมีเสียง เพลงไหมคะเสียงเพลงด้วย สุนทรี มาทานอาหารใหญ่มาก โซน พาครอบครัวมาทานอาหารบึงเขาเรียกบึงหนองโพดมั้งบึง หนองโพดว้าว สุ่มไก่แหม ไก่เลี้ยงไก่ สวยมากเลย ร้านอาหารนี้สวยมากกับข้าวก็อร่อย <laughs> พูดเอง กับข้าวอร่อยจริงๆค่ะเขาจัดแบบ เขาวางแต่ละโซนสวยมากคุณอยากนั่งโต๊ะไหนก็ แล้วตอนกลางคืนเขามีเสียงเพลงอย่างนี้แหละค่ะเสียงเพลง สวยมากค่ะ อันนี้สไตล์อีสาน ใหญ่มากเลยริม แม่น้ำสวยไหมคะ?